Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tomb Raider นะครับผมก็เราจะมาเอ่อเปลี่ยนเกมเล่นบ้างนะครับ หลังจากที่อยู่กับ DayZ มานานนะครับ ก็ก็จะว่าเปลี่ยนแนวการเล่นก็ไม่ใช่นะแม่งก็เป็นแนวตัวรอดอยู่ดี <laughs> นั่นแหละครับนะแต่ว่ามันก็เป็นเอ่อโหมดเอาชีวิตรอดนะครับโอเคเอ้ยไม่ไม่ใช่โหมดเนื้อเรื่อง <laughs> นะครับโอเคแรก new game ก่อนครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ ผมลองเล่นดูการเคลื่อนไหวดูการตั้งค่าภาพนิดหน่อยนะครับ Create new save เลย เอา normal ครับ โอเค เราไม่ยากไม่ง่ายเกินไป ครับ
A famous explorer once said
นักสำรวจ ที่มีชื่อเสียงได้กล่าวไว้ว่า
that the extraordinary is in what we do,
สิ่งที่พิเศษนั้นอยู่ที่เราทำไม่ใช่สิ่งที่ เราเป็น
not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure.
ในที่สุดฉันก็ได้กำหนด เป้าหมายของฉัน คือการค้นพบการผจญภัย
But instead,
แต่กลับกัน
adventure found me.
การผจญภัยค้นพบฉัน สามเหลี่ยมมังกรทิศใต้ของประเทศญี่ปุ่น เอาเฮ้ยเฮ้ยกำลังฟังเพลงอยู่ดีๆ เงียบ ออกมาดูแป๊บ โอ้ชิตโอ้โอ้โหแหมจะไม่ถึงสงกรานต์เลย
In our darkest moments,
ในช่วงเวลาของความมืดนั้น ช่วยด้วย
when life flashes before us,
เมื่อชีวิตกระพริบก่อนเราเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> มั่วแล้ว
we find something.
เราค้นพบบางอย่าง อ้าว
Something that keeps us going.
บางอย่างที่ทำให้เราไปต่อได้แหมมีคนช่วย ขอบคุณมาก โอ้โห
Something that pushes us.
บางอย่างผลักเรา เอาวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห โอ้ อีอ่าถึงครับ <laughs> โอ้ยอดมาก อ้าว เฮ้ย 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 เอากำ เกือบสวยแล้วอ่ะ โอ้ โอ้โห น้ำทำได้สวยมากครับ สมจริงมาก โอ้ สุดยอด โอ้โห ตอนนี้ ตกน้ำครับ โอ้โห ตายไหมเนี่ย ก็คือแบบ ภาพสวยมากครับ <laughs> นะ โอเค โอ้โห จะจมน้ำปะเนี่ย อ่า ขึ้นได้แล้วครับ อือหือ โอ้ นี่มันที่นี่ที่ไหนนี่วะ โอ้ สวัสดี มีใครอยู่ไหม เฮ้ย นี่ โอ้ อ้าว โอ้โห เจอคนครับ โอ้ แปลไม่ทันครับ ฟังไปก่อนแล้วกัน เลเยส โจนา ฉันอยู่นี่ เออยืนได้แล้ว แล้วก็เป็น เอ่อ เนื้อเรื่องนะครับ อันดับแรก Water Drip น้ำหยด อืออันนี้ที่นี่ที่ไหนวะ อ้าว โอเค <laughs> นะครับ Production of รู้สึกเหมือน เหมือนโดน เหมือน อือ รู้สึกทำไมภาพไม่กลับหัวอย่างงี้วะเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้ นั่นไง โอ้โห เลือดเต็มเลย เอาเมื่อกี้ไม่ยังเจอคนอยู่เลยอะ แล้วใครมาทำร้ายเราวะ โอ้โห อย่างงี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยทำร้ายผู้หญิงไม่ดี อ่ะมอง มอง <laughs> โอเค ทำไงต่อวะ ช่วยด้วย
Jonah!
โจนา เลเยส ช่วยด้วย อืม โอเค ไม่มีใครช่วยหรอกครับ
Get down.
ต้องลงไปข้างล่าง โอเค ซ้าย ขวา ซ้าย นี่ โอเค นี่ เอาเฮ้ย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 เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ฉันจะไม่ตายอย่างนี้แน่นอน เฮ้ย ทำไงต่อวะ โอเค โอเค กดมั่วแล้วครับ โอ้ย เจ็บว่ะ อือหือ อือ อีอา นี่ อ้าวแม่งไฟครับ ไฟ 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 โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้ เชิด อือ โอ้โห ยำยำเต็มเต็มเลย ไม่ ไม่ E กด E อ่ะ อืม กดยำยำ อี แหละ โอ้ เสียวแทนนะครับ โอ้โห ไปละ อ่ะ ไปที่ไหน โอเค ไปไปไป เออ เออ อือ โอ้โห น่าสงสารมากครับ โอเค เดี๋ยวไปข้างหน้า โอ้ พระเจ้า ไม่ ไม่ อือ ที่นี่ที่ไหน วะ
What is this place?
ที่นี่แม่งที่ไหนวะเนี่ย เออ <laughs> นะครับ โอเค ถ้าแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ให้กดอะไรวะ
What happened to you?
เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย อ่า นี่ pick up อ๋อ โอเคครับ New Gear โอเค โอ้โห โฮน อ๋อ โอเคครับ อ่า โอเค โอเค ฮ่าฮ่า ตอนนี้ก็นะ ต้องออกไปจากถ้ำนี้ให้ได้ครับ โอเค
No, we must hurry.
โอ้ มันต้องทำร้ายฉันแน่ๆเลย ที่ไหนวะเนี่ย เออ โอเคครับ อ่า ค่อยๆออกไป โอเค
Damn it.
โอ้ บ้าจริง Press Q Survival Instinct Q ทำอะไรอะ แป๊บนึง ไม่ได้อ่าน Jump Space โอเคครับ ที่ไหนวะ ไปที่ไหนต่อ ตรงนี้เหรอ นี่ ไม่ได้ อ่า ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ครับ โอเค ถูกต้องแน่นอน ที่ไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ย จะตก จะตก หนึ่งดูลาดราวก่อน อ่า ไฟนิด อ๋อ โอเค เข้าใจละ มาตรงนี้ กด E โอเค กระโดด โฮน E โอเค อะไรต่อพี่ อ้าว อ๋อ โอเคครับ จะเผาตรงข้างหน้าเลยว่างั้น โอ้ โอเค ก็แจ่มไปดีครับ เสียงดังขนาดนี้พวกมันไม่ได้ยินเหรอวะ โอเค ปีนขึ้นไป อู้อู้ โอ้โห ไปต่อวะเนี่ย ค่อยๆย่องเข้าไปครับ โอ้ย โอ้โห เอ้ย เฮ้ย กด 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 ซ้ายขวา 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 นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ กลับมานี่ กลับมานี่ โอเค
Oh, that was close.
ฉันพยายามจะช่วยเธอนะ
That was close.
อืม โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ กลับมานี่ กลับมานี่
Moving.
ต้องเดินทางต่อไป กลับมา อืม ไอ้นั่นก็เรียกเรากลับมาจัง ฉันพยายามจะช่วยเธอนะ ช่วยแม่งเหรอ ช่วยแม่งรังแกแม่ง อื้อหือ โอเคครับ โอ้โห รู้สึกว่าน้ำจะลึกขึ้นเรื่อยๆ ไปต่อครับ ไปต่อ โอ้โห เกือบไม่ทันละ อย่างน้อยก็ยังดีที่แม่งเป็นคนนะครับ นึกว่าปีศาจนะ โอเค อะไรเนี่ย Find a way out หาทางออก นี่ไงทางออก หาอะไรยาก ไม่นะ อีกครั้งแล้วเหรอเนี่ย
Tide.
กด Q Highlight Object
Need to find a way out.
กด Q เพื่อดูเหรอว่ามีอะไรบ้าง เรามาจากตรงนี้
More fire. Thank God.
โอเคต้องการ โอ้โห ไฟอีกแล้ว โอน E โอเค อ่ะ
What kind of contraption is this?
อะไรวะเนี่ย อ๋อ แม่งมีให้ เอ่อ จุดไฟก็จุดไปเลยครับ ไงต่อวะ อ่ะ ตรงนี้ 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 โอเคครับ แหม เป็น เป็นประธาน <laughs> ในการเปิด โอเค ยังไงต่อวะ โห ตอนนี้น้ำ ต้องขึ้นไปข้างบนสินะ วิ่งไงวะเนี่ย อ่า โอเค ไงต่อ F โอเค อ่า เฮ้ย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 อย่า อย่ามา นี่ รอบ แล้วมันก็ขยับมาอีก Press F to choke ดันไปอีก กลับมาทำไมอ่ะ กลับมาทำไมอ่ะ กลับมาทำไม อ้าว นี่ยังไม่หมด โอเค Survival Instinct Q ต้องดูครับ อืม ทำไงดีวะ แป๊บหนึ่งนะ ต้องใช้ความคิดแล้วครับ ทำไงถึงจะให้มันดันลงไปเหรอ หมายถึงจะเอาไอ้เรือนี่ลงมาว่างั้นเถอะ อ่า คิดแล้ว คิดแล้ว โอ้โห Fire Engine เลย อ่า อย่างนี้ครับ ไปทุกที่ เฮ้ย เฮ้ย แม่งบั๊ก <laughs> โอเค โอ้โห ตอนนี้ไฟก็ไหม้แล้วครับ ดันทีสิ อ้าว ไม่ไปอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องเอาไอ้นี่ลงมาว่างั้นเถอะนะครับ ลงไปเลยได้ไหม โอ้ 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 <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคิดก่อน เออ มันติดตรงไหนวะ อู้ โดด โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องทำไงต่อวะเนี่ย เออ ต้องให้ใช้ทำอะไรดันอีก ไม่ได้ แม่งขึ้นมาอีก อยู่ดี แป๊บหนึ่ง ต้องทำไงวะ ลองกระโดดสิ ใช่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  กระโดด อ้าว เฮ้ย อะไร เมื่อกี้กดอะไรวะ อือ เออ อ่า ได้ครับ อือหือ ได้ครับจนได้ครับ แล้วไปเผาทำไมวะ <laughs> โอเคแล้วไงต่อ อ่าแล้วก็ไปอ่าผลักไอ้นั่นสินะ โอเคครับภารกิจแรกของเรา ผลักไปนี่เรียบร้อย เย็ดเค ไปแล้วอ้าวแล้วตกน้ำโอเคครับ อ่า จะต้องออกไปที่นี่ให้ได้ โอเคเอาเมนเมนูโอเคไปตามทางนี่แหละครับ โอเคจะออกไปแต่ขอบฟ้า ไปแล้วอ้าวชิบหาย อือหือไปแล้วไปแล้วมีวิธีวิ่งไหมวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ตายครับ กำเลยกำเลยจะออกแม่งก็ไม่ได้ออกจะเอาไงกูวะเนี่ย โอ้โหไปครับไปครับไปอย่างเร่งด่วนนะครับ อุ้ยโอ้ โอ้กระโดดกระโดดอืมโอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอืมไปต่อ ไปต่อ แหม โอเค โอ้ เฮ้ยไอ้นี่มาอีกไหน เฮ้ย อ่ะกดกดกดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เกือบไม่เห็นแล้วครับโอ้ชิบหาย ผมนี่อึ้งไปเลย โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหไม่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 ได้ตั้งตัวเลยครับ โอเค อ่ะ อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าต้องกดตัวไหนบ้าง ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา F นี่ ไอ้คนบ้าไปละตายละอืมไปไปต่อ ไปต่อครับโกงความตายครับตายแล้วตายแล้วฟื้นครับรอบที่สองแล้วกระโดดนี่โอเคเฮ้ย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 ลื่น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  เฮ้ย อืมต้องต้องแบบหูไวตาไวนิดหน่อยครับแม่ง โอเคโอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหายโอ้โหกดทันกดทันกดมั่วกดมั่ว ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โหเฮ้ยอะไร อืมหลบทันไปต่อ โอ้โอ้ยตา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 ยงานนี้งานนี้จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึง อืออืมโอเคถึงครับ พระเจ้าโอ้รอดสักที โอ้ คนเล่นก็เหนื่อยด้วยเนี่ย โอ้โห มอมแมมมาก เศร้าเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับเรือของเรา เรือเราล่มทำไม โอ้ อืม อือหือ โอ้ ไปล้างเนื้อล้างตัวสักหน่อยไหมครับเนี่ย โอ้โห Tomb Raider แหมมองชื่อ มองชื่อเกมด้วย อืม อ่า ไงต่อ อ้าว ไปตามทางสินะ กดชิฟวิ่ง อ๋อ เราวิ่งไม่ได้เพราะเรานั้นนะครับ เราบาดเจ็บอยู่ โอ้ อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกับต้นไม้
The lifeboat.
<laughs> เฮ้ยนั่นเรือนี่นะ
Where are they?
แล้วว่าแต่
They must have gone inland.
มันอยู่ที่ไหนมา อืม โอเค ต้องหา หาผู้รอดชีวิตคนอื่นนะครับ โอ้โห เจ็ดเค
Okay,
โอ เค
take it slow.
ช้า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  ช้าช้าๆ อืม นี่ โอ้โอ้ ไงต่อ อ๋อ ต้องกดเดินด้วย คุณนึกว่าภาพคัตซีน โอเคครับ ไปต่อ อุ้ย ใจเย็นลูกพี่ โอ้ พระเจ้า ไปต่อครับ ไปต่อ อืม นี่ ค่อยๆย่องไป ไป จะถึงแล้ว จะถึงแล้ววิ่งอย่างเดียว อืม นะครับ โอเค โอ้ อ่ะ ที่ไหนต่อ วิ่งครับ งานนี้ นี่มันเรือของเรานี่นะ กระโดด ชิป โอเค ถึงครับ อ่ะ โอเค อ้าว ไปตรงนี้เหรอ โอ้
Huh?
หืม นี่มันเครื่องบินนี่นะ โอเค โอเค ไหนต่อวะ ต้องขึ้นไปสินะ โอเคครับ
I can do this.
ฉันจะต้องทำมันได้ ทำอะไรพี่ ทำอะไรอะ กระโดดเหรอ อืม ใช่แล้ว กด E โอเค โอ้พระเจ้า ขึ้นไป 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 เฮ้ย กด อ้าว move and press space to jump โอเค โอเค โอ้ย อุ้ย ให้ถึงนะ ต้องไปให้ถึง โอเคครับ ซ้าย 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 ขวา บน ล่าง ซ้าย ขวา
Come on.
เร็วๆสิ space to jump โอ้ย โอ้ย E โอ้ โอ้โห แม่งต้องกดได้ทันนะครับ อ่า ตาย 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 โอ้ รอดครับ รอด โชคดีมากครับ เฮ้ย เฮ้ย อู้ โอ้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ เอ็กซ์ พี บวกร้อย โอเคครับ ไปต่อ โอ้โห โลกนี้ช่างแสนจะโหดร้ายเหลือเกิน อะไรเนี่ย Press space to jump jump อ้าว โอ้ ไงต่อวะ กด Q เอ่อ press space mid jump อ๋อ อึ๊บ นี่ โอเค เข้าใจละ กด เอ่อ กระโดดสองครั้งนะครับ โอเค อ๋อ เหนื่อย เหนื่อย ลองต่อ
Sam's pack.
โอ้ นั่นมันกระเป๋าของแซมนี่นะ นี่เหรอ หืม
Sam!
แซม
They must have come this way.
เฮ้ย อืม เขา พวกเขาต้องมาที่นี่แน่นอน นี่มันกล้องถ่ายรูป อะไรเนี่ย ไม่รู้ นี่มันวิทยุสื่อสาร
Sam?
แซม
Roth?
โรส
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินฉันไหมเนี่ย
Got to find them.
อืม ต้องหาพวกเขาให้เจอ
Okay.
โอเค โอ้ โอ้ ตก ตก ไม่ทันได้ดูเลย กำ เนื้อเรื่องเขาให้มาแบบนี้เหรอครับเนี่ย โอ้โห ไปครับ ไปตามทางอย่างเดียวครับ อืม เราตกลงมาว่างั้น โอ้ แม่งบรรยากาศหลอนมาก สู้เว้ย <laughs> ต้องหาแซมกับโรสให้เจอ อ่า โอเค อ่า เนื้อตัวสะอาดแล้วครับ โอ้โห ยังชั่ว ที่นี่ที่ไหนวะ
Looks abandoned.
นี่มัน อือหือ โอเค โอ้ ก็ใช้ได้อยู่ โอ้ หนาว โอ้โห สั่นเลย โอเค จับวิทยุสื่อสารขึ้นมาครับ
Is anyone listening? Please respond.
มีใครฟังอยู่ไหมเนี่ย ตอบฉันด้วย ตีตูดตูด อ่า หนาวมาก โอ้โห อ่า วิ่งไปไหนละ อ๋อครับ โอเค เปียกขนาดนี้ยังจะก่อไฟได้เหรอวะเนี่ย อ๋อ โอเค มีไม้ขีดจาก เอ่อ แซม กระเป๋าของแซมนะครับ โอ้โห ตัวสั่นมากเลยทีเดียว โอเค เยี่ยม ติดไหม ติดครับ โอ้โห ติดง่ายได้เหลือเกิน เยี่ยมเลยครับ อย่างนี้ เยี่ยมครับ อืม โอ้โห เขายังชั่ว โอ้โห อ่ะ หนาวมากๆ หืม เสียงใคร อะไรเนี่ย ไรวี่แวว เหมือนได้ยินเสียงคนนะครับ เมื่อกี้ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่คนเดียวครับ อ่า หยิบกล้องขึ้นมา ดูอะไรอ่ะ อ๋อ
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft,
นี่ในไม่ช้าก็จะเป็นนักโบราณคดีที่มีชื่อ เสียงของโลก
in her native habitat.
ลาล่าครอฟ ในบ้านเกิดของ
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
เธอ เธอล่าเพื่อ อาณาจักรที่สูญหายไปของยา มาไทบ้านในนิยาย ฮิมิโกะ ตำนานดวงอาทิตย์ราชินี และบรรพบุรุษอย่างแท้จริง
Sam, this is serious.
แซมนี่ซีเรียสนะเนี่ย
Oh, sweetie, I know.
โอ้ ที่รักฉันรู้
I'm just trying to lighten the mood here.
ฉันก็แค่อยาก จะทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น
Everyone's so on edge.
ทุกคนกำลังหวาด หวั่นอยู่
What are you so worried about?
และตอนนี้เธอกังวล อะไร
I'm close to something.
ฉันใกล้บาง อย่าง
I'm sure of it.
และฉันก็ แน่ใจ
I just don't know if the others were listening.
ฉันไม่รู้ว่าคนอื่นจะฟังอยู่หรือเปล่า หรือ แม้ว่าพวกเขา
Or even if they should.
ควรจะ
Lara, you know this stuff better than anyone.
ลาล่า เธอรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร
Seriously,
เอาจริงนะเนี่ย
I'm not just saying this to make you feel better.
ฉันแค่ ต้องการที่จะทำให้เธอรู้สึกดี ขึ้น
I trust you.
ฉันเชื่อในตัว เธอ
Roth trusts you.
ลอตก็ เชื่อในตัวเธอ
You got this.
เธอได้สิ่ง นี้
Now take a break, okay?
เอาล่ะไปพักได้แล้ว โอเค
Okay, okay.
โอเค โอเค
And Sam,
แซม
thanks.
ขอบใจ
She's not always this serious, you know?
เธอไม่ค่อยจะ ซีเรียสเท่าไหร่รู้ไหม อ่ะ แล้วก็เดินหนี อื้อหือ ทำอาหาร <laughs> โอ้โห คุณรู้ได้อย่างไรว่าผมไม่
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara?
กังวลเกี่ยวกับการเดิน ทางครั้งนี้ลา ล่า
It's not just Sam's family funding us.
ไม่ใช่แค่ ครอบครัวของแซมที่ระดมเงินมาเท่านั้น
I put my savings on the line too.
ฉันก็เอาเงินเก็บของฉันมา ร่วมด้วย
We've all got some kind of stake in this.
เราก็มีหุ้นส่วนกันทุกคนนั่นแหละ
Funding won't last forever, Whitman.
เงินทุนจะ ไม่ท้ายสุดตลอดไปหรอกนะวิทแมน
That's precisely why we should push east, not west.
นี่คือเหตุผล ที่ว่าทำไมเราต้องไปที่ตะวัน ออกไม่ใช่ตะวันตก
No one believes Yamatai.
ไม่มีใครเชื่อยา มา
No one believes Yamatai is that far east.
ไม่มีใครเชื่อหรอ กว่ายามาไตไกลตะวัน
The books simply don't support it.
ออก หนังสือแค่ไม่ได้รองรับเฉยๆ
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
ดังนั้นคนที่ เขียนไอ้หนังสือนี้ก็คงจะ ไม่เคยเจอยามาไต
I've talked to Roth about this.
สินะฉันคุยกับลอสเกี่ยวกับสิ่ง นี้
There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
ไม่มี ตำแหน่งบอก ของการเดินทางของคนอื่นเลยนะ ดอกเตอร์วิทแมน ฉันปฏิเสธที่จะเดิมพันชื่อเสียงของฉันกับลางสังหรณ์ของเธอ
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
ฉันเป็นหัวหน้านักโบราณคดีตรงนี้ และมีตอนไหนที่คุณหาข้อมูลโดยที่ไม่มีทีม งานอยู่เบื้องหลังคุณ
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history.
ฉันมีประสบการณ์ สามสิบปี
So why don't you just stick to boats, Mister
หนึ่งในประวัติศาสตร์ของที่ตะวันออกของเอเชียน
Ship, Doctor Whitman. It's a ship. You don't need a P H D to know that.
ไม่ต้องการพี เอช ดี ในการ รู้สิ่งนี้หรอก
Going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
ฟังนะ ไปที่ ตะวันออก จะเป็นเส้น ทางที่พาเราไปหาสามเหลี่ยม
That's where we need to go.
มังกร
All right, my little bird.
นั่นคือที่ที่เราจะ ไป
I follow you almost anywhere, but that base is a bad energy.
เธอไปไหนฉันก็ตามไป อยู่ดี แต่ว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World.
ทำสามเหลี่ยมเบอร์มิว ดาให้เหมือน ดิสนีย์เวิลด์สิ เชื่อฉัน สิ
Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms.
เรื่องราวของ ราชินีฮิมิโกะบอกว่าเธอไม่สามารถ
Myths are usually based on some version of the truth.
เรียกพายุ ได้ตำนานมักจะขึ้นอยู่กับความจริงบางอย่าง
What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
และหากยามาไตอยู่ที่ไหนสักแห่งของสามเหลี่ยม
Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
ดูนี่ คือภาพจาก ดาวเทียมของสามเหลี่ยมมังกร
That doesn't look good.
มันดูไม่ดีเลยนะ
If it's wet, I can sail on it.
ถ้ามันดีฉันจะสามารถแล่น เรือไปได้โอ้
Oh, don't tell me you're serious.
อย่าบอกนะว่าคุณเอา จริงพอได้แล้วเรเยส
Reyes is right. We don't have the funds to piss about.
ถูก เราไม่ต้องเอาเงินมา เกี่ยวข้อง
It's now or never.
ในขณะนี้ ลาล่าเสนอไอ
Lara's offering fresh ideas and a plan.
เดียและแผน ฉันเป็นกัปตันของที่นี่และฉัน
I'm the captain here.
มีสิทธิ์ตัดสินใจ
It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
เราจะไปสามเหลี่ยมมังกร
Why am I even here?
แล้วกูจะมาที่นี่ทำไมวะ เอาเลย โชว์แผนการของเธอให้ฉันดู อ่า โอเค ดูวิดีโอจบ เอ๊ะ เป็นเรื่องราว โอเค ที่อยู่บนเรือนะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ อ่ะ ฝนหยุดตกแล้ว
I can't just sit here.
โอเคครับ เออ ฉันจะนั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้ ฉันต้องหาบางอย่างออกมา
I've got to find something to eat.
เออ ฉันต้องหาอาหารบางอย่าง โอเค หิวนั่นแหละ <laughs> นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะมาต่อกัน part หน้าแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย